ละครสั้นเรื่อง ไปแคมปิ้ง ไปรับชมกันเลยค่ะ เมื่อวานนะคะเราเห็นมีคนขอมาเราก็เลยจะทำให้เรานะคะ มาไปดูกันเลยค่ะทุกคน อ้าวอ้าวเด็กๆ เราเดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งกันใช่ไหมจ๊ะ รู้ใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ อ่าเดี๋ยว ปะปะปะเก็บของเดี๋ยวต้องออกไปแล้วจ้ะ ตอน สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวแม่ขอเก็บของใส่ ตรงนี้ก่อนละกันนะ เอาของส่วนมากใส่หลังรถเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ที่แม่ถือมาก็จะเป็นของชิ้นสุดท้าย อ่ะเด็กๆดูอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ ผมไม่ได้ดูอะไรครับ ผมแค่ สร้างความภูมิใจ เพราะว่า แม่กับพ่อเห็น snowman ไหมอ่ะ พวกเราช่วยกันปั้นด้วยดินน้ำมันนะครับ โอ้ เก่งมากเลยจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรถได้แล้วนะจ๊ะ พ่อก็ไปสตาร์ทรถได้แล้ว เดี๋ยวแม่ขอไปตรวจความเรียบร้อยก่อนนะ อืม อ่าอ่าเด็กๆปะปะปะเตรียมตัวเตรียมตัว ขึ้นรถขึ้นรถ ครับ ค่ะ ปะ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  เอาโมเดลไม่ตามมาเหรอลูก แม่ตรวจสอบความเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจ้ะปะปะปะ ขึ้นรถขึ้นรถไปได้เลยจ้า โบนั่งดีๆนะ ฮ่องฮ่อง ครับครับ โอเค นั่งดีๆล่ะ ทุกคนคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยเรากำลังจะออกไปแล้ว ยูฮู วันนี้ที่เราจะไปก็คือ ที่ที่สวยที่สุดในซากุระ บอกเลยนะว่าอันนี้เราเคยไปแล้วแต่ตอนนี้มันรีโนเวทใหม่ให้สวยกว่าเดิม เดี๋ยวต้องรีบขึ้นเขาก่อน ไปไปไป ฉันต้องดูแผนที่ด้วยเพราะฉันก็ไม่ค่อยชินเหมือนกันไม่ได้มาบ่อย เอต้องไปตรงนั้นใช่ไหม อืม เอ ต้องไปทางไหนนะ อ๋อโอเคเข้าใจละ ฉันไม่ต้องเปิด Google Map แต่ฉันพอจำทางได้อยู่หน่อยนึง ป้าป้าเข้าไปทางนี้ ทางหินสีขาวนะ หนูง่วงแล้วอ่ะพ่อ ก็นอนไปได้เลย เดี๋ยว พอปลุกเดี๋ยวพ่อ พอถึงแล้วเดี๋ยวพ่อปลุกเอง เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันแล้วนะ หูอื้อแน่นอน เร็ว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  โอ้ แต่ยังดีนะเราออกเลือกที่ออกจะเดินทางตอนบ่ายๆ ไม่งั้นมันมืดแน่นอนมองไม่อะไรไม่ค่อยเห็นเลย เอ๊ะ อืมไปทางไหนต่อ โอเค สองชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก นี่เด็กๆตื่นได้แล้วนะจะถึงแล้ว ครับ ค่ะ นี่ เราถึงแล้วเย้ ปะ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 จอดจอดจอด เราเหมาเลยนะเราเหมาที่นี่มันเลยไม่มีคนมา มาเดี๋ยวพ่อจอดตรงร่มๆ ตรงใต้ต้นไม้นี่แหละโอเค โอเคลงมาได้เลยจ้า เดี๋ยวพ่อขอไปติดต่อข้างบนก่อนนะเพื่อจะได้ หาที่ลานกลางเต็นท์ เขาอยู่ไหมนะขอประตูก่อน อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับเปิดเข้ามาได้เลย อ้าวสวัสดีครับคุณแมวอ้าวเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าคุณเป็นเจ้าของที่นี่ด้วย ใช่ครับผมเป็นเจ้าของที่นี่ อ่ะชื่อคุณอะไรครับผมชื่อ คุณ ฟ้าหยองครับฟ้าหยองเนอะ เดี๋ยวฉันหาก่อนนะครับชื่อฟ้าหยองเหรอโอเคได้เลย ชื่อ อ่ะ จองลานกลางเต็นท์ที่ซีนสองหนึ่งนะจ๊ะอ่ะนะจ๊ะอะไร อ่ะนี่ครับ โอเคโอเคไปไปไป เดี๋ยวฉันไปละ โหคุณแม่ทำทำเราบันไดก็ดีนะครับ มาแล้วมาแล้ว พ่อเลือกจองตรงนี้นี่กางเต็นท์ตรงนี้เลย ร่มรื่นดีแล้วก็ใกล้ต้นไม้ด้วย หูดีเลย มามา กางเต็นท์กันก่อนอ่าเด็กๆทั้งสองคนไปเล่นกันได้เลยจ้ะเดี๋ยวพ่อกับแม่ขอกางเต็นท์ก่อน ได้เลยครับ ได้เลยค่ะ มาเล่นกับโบกันเถอะ โว้นี่เลขอะไร ห้องห้อง ไม่ใช่เลขสอง ใช่เลขห้องห้องเว้ยมาคุณเริ่มกลางเลยแล้วกันนะ อ่ะเรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นี่พ่อซื้อเต็นท์ใหม่เป็นเต็นท์ที่กว้างขวางแล้วก็ สะดวกสบายในการเก็บนะอของ ตาวาวาแคมป์นั่นเอง แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาพวกของปิกนิกมาวางตรงนี้ แล้วก็เอาของพวก ขนมมาวางวางวางก็คงดี ปูเสื่อเรียบร้อยแล้วก็ นี่นี่ อ่านี่นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ พ่อและแม่นะ แล้วนี่ก็จะเป็นเต็นท์ของ แม็กเกอร์โมเดลส่วนนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ โบนั่นเองนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่าเด็กๆพ่อจอดเอ้ยไม่ไม่ใช่สิพ่อ กางเต็นท์หมดแล้วมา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 นั่งกันได้แล้วนะ อ่ะพ่อกางทุกอย่างหมดแล้วไปะปะปะ เราไปกันเถอะ ว้าวโอเค มามามานั่งกัน ทุกคนอยากกินอะไรดีเดี๋ยวแม่ทำให้นะจ๊ะ หิวกันยังหิวกันแล้วครับ หิวกันแล้วค่ะ โอเคอะเดี๋ยวแม่จะทำอะไรให้กินนะจ๊ะจะกินอะไรก่อน แม่ก่อนจะขึ้นเขาก่อนที่จะมากางเต็นท์เนี่ยแม่ได้ซื้อไก่ทอดมาเดี๋ยวแม่ ทอดให้นะจ๊ะ ค่ะ อืมให้คนละจานเลยเพราะแม่ซื้อไก่มาเยอะมาก นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันขอทำเองนะอันนี้เป็น เมนูจากเซเว่นพ่อซื้อมาพ่อขอกินข้าวเซเว่นสักแป๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวส่วนของโบเดี๋ยวแม่ทำฟู้ดเพชรให้ละกันนะจ๊ะ ฉบับของแม่เองด้วย อืม ไก่ทอดอร่อยมากเลยอ่ะ งั้นสิอร่อยมาก น่ากินอร่อยด้วย อ่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะคะอย่าเพิ่งไปนะทุกคน ให้ทุกคนเลือกว่าจะจะมี อี พี สองไหมหรือจะจบแค่นี้นะคะอ่ะให้เลือกมานะคะสองอย่างนี้นะอ่ะใน บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า